ต้องอยากจะบอกว่าเราก็ดีใจที่เรามีน้องต้าห์อู๋ออฟโรดนะคะ มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับไก่ทอดแม็กของแมคโดนัลล์นะคะ ก็ขอบคุณน้องๆมากเพราะว่าสองคนเป็นแฟนตัวจริงของไก่ทอดแม็กนะคะ
อืม
ก็เราก็หวังว่าเอ่อน้องๆจะอร่อยกับไก่ทอดแม็กของเรานะคะ แล้วก็เอ่อทำให้แฟนๆทุกคนมีความสุขกับแฟนมีตในครั้งนี้
ครับ
เพราะเราจัดให้เนี่ยเพื่อให้แฟนๆทุกคนนะคะมีความสุขกับช่วงเวลากับน้องต้าห์อู๋ออฟโรดแล้วก็ไก่ทอดแม็กนะคะ
เหมือน
ครับผม
ค่ะ
เหมือนพอที่ผ่านมาอ่าได้การตอบรับจากแฟนๆดีมากเลยมีงานนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ ก็จริงๆเราใช้น้องต้าห์อู๋ออฟโรดเป็นพรีเซนเตอร์ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นเราทำแคมเปญเสียงจากแฟนไก่ทอดแม็กค่ะ
ครับ
ก็บอกเลยค่ะว่ายอดขายไก่ทอดแม็กเราดีขึ้นถล่มทลายเลยนะคะ
อุ๊ยขอบคุณครับ
ใช่แล้วก็เหมือนที่ bucket ที่น้องสองคนไปถือแล้วเอียงคอใช่ไหมคะที่ไปเห็น ก็เราก็คือทุกคนก็จำน้องได้ ทุกคนก็ชื่นชม แล้วก็มันก็เลยเป็นที่มาต่อยอดมาที่แคมเปญนี้ค่ะพอเป็นแคมเปญนี้เราก็บอกว่าเราต้องขอบคุณแฟนด้วย
อืม
ไม่ใช่แค่ขอบคุณต้าห์อู๋ออฟโรดนะคะ ก็เลยจัดเป็นแฟนมีตขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนได้ใกล้ชิดกับน้องๆ แล้วก็มีความสุขกับน้องๆค่ะ
ครับ
อ่ะสองหนุ่มแล้วลูกรู้สึกยังไงบ้าง
อ่า
ค่ะ
คือก่อนอื่นเราดีใจมาก ๆ เลยครับ ที่ได้ร่วมงานกับทาง แมคโดนัลด์ ครับ ไก่ทอดแม็กไทยรู้สึกว่าแบบมันอร่อยมาก ๆ แล้วก็เรารู้สึกว่ามันผมอะชอบกินเผ็ด แล้ว spicy นี่คือแบบถูกใจผมมากกรอบ
อ่า ใช่ไหมคะต้องไปลองนะคะ
กรอบอร่อยถึงใจฉ่ำถึงเนื้อเลยครับผมมันแบบมันสุด
<laughs> ค่ะ
ๆ จริง ๆ แล้วเรารู้สึกดีใจมาก ๆ ตอนที่ว่าเราได้เห็น stand in
อ๋อ standee ของ
เอ้ย standee standee stand in อะไรล่ะ
เรา
standee
<laughs>
standee ของเรายืนถือไก่อยู่แล้วเราโอ้โหเราไปไปแมคโดนัลด์เราแบบโอ้นี่ไงนี่เราเนี่ยต้าห์อู๋ออฟโรดมายืนอยู่เราก็รู้สึกว่าเออขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณทางแมคโดนัลด์มากๆ
เป็นไงคะน่ารักเนอะ
แล้วก็ขอบคุณแฟนๆไก่ทอดทุกคนด้วยนะครับ ลองชิมแล้วอร่อยกันใช่ไหมครับ ก็อุดหนุนกันได้เยอะๆเลยนะครับ
ครับก็ขอบคุณทางแม็กด้วยเพราะว่าเหมือนกับแบบว่าโปรเจกต์โปรเจกต์ไก่ทอดแม็กของเรากับตัวต้าห์อู๋ออฟโรดเองได้เติบโตขึ้นมาพร้อมๆกันเลยในช่วงตั้งแต่กุมภาจนถึงตอนนี้เนาะเหมือน
ใช่
อืม
กับว่า
ค่ะ
เราในในหลายๆด้านเนาะไม่ใช่แค่ทางทางที่เราร่วมงานกับแม็กไทยเนาะก็เป็นทางที่ตัวต้าห์อู๋ออฟโรดเองด้วยก็ได้เห็นคนได้เห็นพวกเรามากขึ้นอ๋อนี่ไงน้องที่ถือไก่
ใช่
ใช
อื
อยู่หน้าแม็ก
่ค่
ม
อ่า
ะ
มันก็จะแบบมันมันดีใจครับที่เวลาไปไหนเราก็ได้เห็นหน้าตัวเองแล้วก็ไปไหนก็มีคนรู้จักเราเยอะมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญไปไหนก็คือได้เห็นน้องไก่ทอดของพวกเราไปด้วยครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งบรรยากาศวันนี้อบอุ่นมากเนาะ
ครับ
ค่ะค่ะ
อืมฝากกันหน่อยเออใครสุด
ก็ ก็ก็ยังไงก็ฝากฝากฝากทุกทุกท่านนะคะ จริงๆก็เราก็ไก่ทอดแม็กของเรานะคะเราก็อยากให้ทุกคนได้มาลองจริงๆค่ะ เพราะว่าเราเลือกน้องสองคนมาเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยเกิดจากการเราเห็นว่าน้องชอบทานไก่ทอดนะคะแล้วก็ก็ก็เชื่อว่าเอ่อไก่ทอดแม็กของเราจะเข้าไปอยู่ในใจนะคะของแฟนๆต้าห์อู๋ออฟโรดแล้วก็แฟนๆของแมคโดนัลล์ค่ะก็ยังไงก็ฝากติดตามยังไงแมคโดนัลล์กับต้าห์อู๋ออฟโรดยังมีอะไรต่อไป
<laughs> ครับ
อืม
เรื่อยๆมาให้ทุกคนนะคะได้ติดตามนะคะก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ
คร
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับฝาก
ับฝากด้วยด้วยคร
ค่ะ
ด้วยค
ับ
ค่ะ
รั บ
โอเคค่ะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แพทอ๋อเดี๋ยว
insert
insert ก่อนลูกอ่ะค่ะ
ครับ
ขอกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม
ขอกล้องนี้นะคะค่ะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
กล้องนี้ต่อนะคะกล้องนี้ค่ะหนึ่งสองสามค่ะขอบคุณค่ะ
ขอกล้องวิดีโอตรงกลางนิดนึงนะคะ กล้องวิดีโอตรงกลางช่องวันนิดนึงค่ะ ขอบคุณค่ะเคลื่อนไหวได้นะคะ
เรียบร้อยครับ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับ
โอเคค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอเวลาสิบ